Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพนี่ต้องบอกว่ากิ๊บกิ๊บเลยทั้งภายในและภายนอก คันนี้นะครับต้องบอกว่าให้มาเรื่องของการ safety คือจะมีเรื่องของกล้องถอยให้แล้วนะครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้วย ไม่มีการไขน็อตเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นรถเดิมๆหมดเลย แม้กระทั่งตัวเมจิกที่แต้ม คิว ซี ยังอยู่ครบตามหัวน็อตนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยเนี่ยอย่างที่บิวเลื่อนให้ดูเนี่ยครับ ไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัด ถึงแม้จะอารมณ์จะเป็นรถสปอร์ตก็ตาม วันนี้นะฮะ TK Good Car เราตั้งขายเพียงแค่ สวัสดีครับ พบกับบิวอีกเช่นเคยนะครับ กับโชว์รูม TK Good Car ฮะ วันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเราได้เจ้า Honda Civic โฉม เอฟ ซี นะฮะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสวยจัดมากๆ แล้วก็เป็นสภาพที่ดีมากๆ สำหรับเจ้าคันนี้นะฮะคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ เป็นสีเทาดำ สภาพนี่ต้องบอกว่ากิ๊บกิ๊บเลยทั้งภายในและภายนอก เดี๋ยวจะพามาดูในเรื่องของตัวบอดี้ด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือในเรื่องของตัวกระจังหน้า แน่นอนนะคุณหน้าคุณตาอยู่แล้วเรื่องของโครเมียมกระจังหน้าชิ้นใหญ่ๆแบบนี้มากับโลโก้ Honda ที่เป็นตัว H นะครับ รวมไปถึงไฟหน้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีไฟทั้งหมด สอง ช่อง รวมไปถึงสเกิร์ตด้านล่างนะฮะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้เลยจากโรงงานเดิมๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีลิ้นหน้าที่เป็นสีดำทำให้ดูรถมีอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนในเรื่องของตัวด้านข้างนะฮะ ของ Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยก้านแบบนี้นะฮะ จากโรงงานเป็นขอบ สิบหก จากโรงงานแบบนี้นะฮะ ดอกยางยังหนาใช้ได้อยู่เป็นปีครับรวมไปถึงนี่เลยด้านข้างนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวไฮไลท์ตัวพิเศษต้องบอกว่ามีกล้องให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาดูใน control ด้านในจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้นะฮะที่จะอยู่ในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกุญแจ keyless start ถามว่ามันดียังไงก็คือในเรื่องของตัวแค่กดปุ่มนี้ปุ๊บรถก็จะปลดล็อกทันทีนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจไขให้ยุ่งยากอีกต่อไปนั่นเองนะฮะภาพรวมโดยรวมของ Civic คือบิวเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วตามท้องถนนโดยทั่วไป ซึ่งมันเป็นรถตลาดที่ได้รับความนิยมมากนะครับ แน่นอนไม่ว่าจะเป็น Civic รุ่นไหนก็ตามความรับนิยมมาอันดับหนึ่งแน่นอน ถ้าบอกว่า Civic ส่วนในเรื่องของตัวด้านท้ายเห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยวหรือไฟท้ายของเขาจะให้มาในเรื่องของเป็นตัวแบบเหมือนมุมแมลงแบบนี้นะฮะเป็นเขาต้องบอกว่าเป็นเหมือนไฟรูปไฟฟ้าก็ว่าได้นะให้ความสวยงามโฉบเฉี่ยวแล้วก็เพจ Civic แบบนี้นะครับจะเป็นเพจโครเมียมแบบนี้ชัดเจนเขียนว่า Civic แล้วก็ส่วนด้านขวาเขียนว่า iVTEC นั่นคือระบบของเครื่องยนต์นั่นเองครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าให้มาเรื่องของการ safety คือจะมีเรื่องของกล้องถอยให้แล้วนะครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้วยแล้วก็แน่นอนครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นกันชนหลังที่ ให้ความสวยงามในเรื่องของตัวคิ้วโครเมียมแบบนี้ด้วยครับเดี๋ยวไหนๆก็ดูฝาท้ายแล้วดูในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระ เห็นไหมครับพอเปิดมาแล้วก็จะมีในเรื่องของแผ่นยางโลโก้ Civic แบบนี้ปั๊มนูนเป็นของเดิมนะครับจากโรงงานต้องบอกว่าช่องเก็บสัมภาระ ให้ความจุพอสมควรกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบสบายๆครับมีความลึกและความกว้างอยู่พอสมควร แล้วถ้าเรายกแผ่นยางออกมานะครับก็จะมีแผ่นไม้หุ้มสักหลาดแบบนี้จะเป็นในเรื่องของตัวการเก็บอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงกุญแจยางอะไหล่นะครับ สิ่งที่เห็นก็คืออ่างเก็บยางอะไหล่เป็นอ่างเดิมๆถามว่าเดิมมันคืออะไรก็คือเป็นรถที่ไม่เกินทำสีหรือถูกชนหนักมานั่นเองครับส่วนในเรื่องของฝาท้ายวิธีการดูรถถูกชนไม่ชนยังไงก็คือในเรื่องของตัวเข็บแบบนี้นะฮะจะต้องเป็นตะเข็บเส้นเดียวกันแนวยาวเส้นตรงไม่มีเซต เส้นจะต้องไม่บี้หมดหรือขาดไปแต่ตอนไหน แล้วก็ในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คนะฮะแก้มก้นซ้ายและแก้มก้นขวานะครับจะต้องอยู่ครบแบบนี้เห็นไหมฮะ ไม่มีการรอยฉีกแตกหักหรือการเชื่อมใดๆครับ แน่นอนประตูทุกบานนะครับทุกคลิปบิวย้ำเสมอว่าต้องเปิด ดูให้หมดว่าเป็นรถเดิมยังไงนะฮะเม็ดอาร์คคมกลมชัดแบบนี้เลย ไม่มีการทำสีหรือถูกชนด้านขวามาแน่นอนหรือฝั่งคนขับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนในเรื่องของฝั่งด้านหลังคนขับก็เช่นเดียวกันลูกค้าที่มาดูรถกับบิวแล้วขออนุญาตดึงบิวยินดีให้ดึงได้เลยนะครับ อยากให้ดูว่ารถเดิมๆเป็นยังไงนะครับ เพราะมันมีผลต่อตอนขายแน่นอนครับ ฝั่งด้านขวานะครับเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งด้านซ้ายมั่งนะครับประตูฝั่งด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันเม็ดอาร์คก็ต้องอยู่ครบแบบนี้นะฮะ ชัดๆแบบนี้เลยจะดึงยาวลงมาเลยก็ได้ยินดีให้ดูเลยนะครับ แล้วก็บานสุดท้ายก็คือฝั่งด้านหลังข้างคนขับนั่นเองนะฮะ ดึงออกมาเลยแบบนี้นะครับนะสี่ประตูสี่บาน เดิมจัดจัดรถสวยจัดจัดแบบนี้ หายากมากครับ เมื่อกี้รับชมในเรื่องของตัวด้านท้ายของ Civic คันนี้ไปแล้วนะฮะที่ให้ดูคือในเรื่องของความเดิม body เดิมเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของตัวใต้ฝากระโปรงหรือด้านหน้ากันเองฮะ อ่าพอพี่เปิดมาแล้วอันดับแรกเลยสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะครับเป็นพวก คิว อาร์ code ต่างๆตัวมกนะครับสติกเกอร์ของเดิมป้ายแดงยังติดอยู่ครบนะครับไม่มีขาดหลุดรุ่นนะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะให้ดูในเรื่องของตัวนี้เลย หัวน็อตฝากระโปรงต่างๆเห็นไหมฮะจะเป็นน็อตเดิมๆด้านหน้าเดิมบอดี้เดิมซ้ายขวาเดิมทุกอย่างยังอยู่ครบทุกตัวนะครับแม้กระทั่งคานหน้าก็ต้องเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันไฮไลท์ของคันนี้ก็คือในเรื่องของตัวฝาเครื่อง ไม่มีการไขน็อตเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นรถเดิมๆหมดเลยแม้กระทั่งตัวเมจิกที่แต้ม คิว ซี ยังอยู่ครบตามหัวน็อตนะครับ การันตีได้เลยครับคันนี้เป็นรถเครื่องเดิมใหม่กิ๊บกิ๊บบอดี้เดิมแน่นอนครับ ตอนนี้บิวเข้ามานั่งอยู่ใน Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล หรือตัวท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ อยากให้ดูในเรื่องของ interior ให้อารมณ์สปอร์ตแน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว คอนโซล ด้านกลางตรงนี้นะครับก็ให้มีความยกสูงขึ้นมาเพื่ออารมณ์สปอร์ตแล้วก็เหมาะกับการเข้าเกียร์แล้วก็การพักแขนแบบนี้นะครับที่พวงมาลัยจะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านซ้ายก่อนจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อ่าแล้วก็เรื่องของตัวหน้าจอที่ลิงก์กันโดยที่ลูกค้าเนี่ยเวลาขับรถอยู่สามารถปรับเปลี่ยนจากที่นิ้วมือโป้งตรงนี้ได้เลยคือฝั่งด้านซ้ายเป็น cruise control ตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าทั่วไปก็จะมีในเรื่องของ กระจกนะครับเป็นออโต้สองบานคู่หน้านะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยเนี่ยอย่างที่บิวเลื่อนให้ดูเนี่ยครับ ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะฮะส่วนในเรื่อง interior คอนโซลอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหนังอย่างดีหุ้มพลาสติก ต้องบอกว่าเป็นงานที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีการริ้วรอยแตกหักชำรุดเลยต้องบอกอย่างนี้ระบบเกียร์เป็น ซี ซี วี ที แล้วก็มีระบบ Eco ก็คือระบบประหยัดน้ำมันนั่นเองนะฮะเบรกมือนะครับเป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝ้าเพดานต้องบอกว่าใหม่มากแม้กระทั่งม่านกันแดดยังไม่แกะพลาสติกเลย คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะคันนี้จะให้มาเป็นสีเบจหรือที่ในภาษาชาวบ้านเรียกว่าสีครีมนั่นเองนะครับถ้าตัวรถเนี่ยเป็นสีดำหรือเป็นสีเทาดำภายในตัวเบาะนั้นจะต้องเป็นสีครีมครับมันจะตัดกันกับตัวรถสีรถครับ ในเรื่องของตัวด้านล่างคอนโซลนี้นะฮะจะมีในเรื่องของตัว power outlet นะครับอ่าแล้วก็เสียบช่อง ยู เอส บี อ่ะก็จะมีมาให้ครบเครื่อง มีช่องเก็บของที่เก๊ะก็ต้องบอกว่ามีให้ความลึกและความกว้างอยู่พอสมควรนะฮะอ่ามีแถม ต้องบอกว่าเสียบ ยู เอส บี ได้อีกจุดหนึ่งด้วยซ้ำครับ เมื่อกี้เราพูดกันถึงในเรื่องของตัวฟังก์ชัน control ต่างๆแล้วก็ดูได้ไปนั่งของฝั่งคนขับก็ให้อารมณ์รู้สึกว่าสปอร์ตแน่นอนครับเรามาพูดถึงเรื่องความสบายกันบ้างนะครับตอนนี้บิวมานั่งอยู่แถวสองแล้วก็คือด้านหลังคนขับนั่นเองนะต้องบอกว่าเข่าเหลือ สบายๆซึ่ง ไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัดถึงแม้จะอารมณ์จะเป็นรถสปอร์ตก็ตาม เป็นรถซีดานต้องบอกว่าประหยัดทั้งน้ำมัน แล้วก็ให้ความสบายแม้กระทั่งความสูงของเพดานนะฮะ แล้วก็การนั่งรู้สึกว่านั่งสบายไม่อึดอัดกระชับ แจ๋วครับ ต้องบอกว่าตัวท็อปป้ายแดงอะราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับขาดเศษหลักหมื่นนิดหน่อยก็ครบ หนึ่ง ล้านบาทแน่นอนครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะฮะฟังไม่ผิดนะครับ ไมล์วิ่งไปเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ราคาป้ายแดงเกือบ หนึ่ง ล้านบาท วันนี้นะฮะ TK Good Car เราตั้งขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถที่บอดี้เดิม ซึ่งใครๆที่ไหนก็อยากจะได้ รับรองว่าซื้อไปไม่ขาดทุน เพราะคนที่ขาดทุนคนที่ซื้อป้ายแดงครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงฮะในเรื่องของอาชีพสำหรับลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายพนักงานส่วนตัวพนักงานบริษัท หรือว่าจะเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการต่างๆ สามารถซื้อทุกอาชีพแม้กระทั่งแม่ค้าออนไลน์นะครับ ยินดีทุกอาชีพเลยซื้อได้หมดขอให้เพียงแค่โทรติดต่อหาบิวก็ได้หรือโทรมาทางเพจทาง TK Good Car ของ TK Good Car เรามีลงตามโฆษณาเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่า Facebook นะครับ ไลน์ แอดนะครับ ก็อยากให้ลูกค้านะครับเข้าไปกดดูก่อน แล้วก็ตรงไหนไม่เข้าใจเรื่องของการออกรถนะครับ ให้โทรมาสอบถามกับบิวได้ เรามีการรับประกันให้ด้วยนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ